สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนนะเจ้าค่ะ พบกับอัมรา ราชินีท้องทุ่งสวยโรมังเดือมครูบีตุกตาบรายเจ้าค่ะ สไตล์มาเอาเทาพี่น้อง เขาเจ้าหังกะเกี่ยวข้าวแล้ว เทามันเกิดเองพี่น้อง เทาหนองนะคะ สาหร่ายน้ำจืดจ้า สิแลดก่อนพี่น้อง เพราะว่าน้ำบ่ได้อาบมานี่สองแต่เมื่อวานนี่ ยันปานนี่จ้า บ่มีปิงบ่ แล้วจังฮู้ มันต้องใส่แยงนะ
เนาะ
มันเป็นหัวอยู่ข้างล่างบ่ มากับแม่น้องตี้กับนางพรานะคะ มาเอา เขาเจ้าสงสัยเขาเจ้าถอนบ่นี่ มันจังพวงล่างอยู่
งามๆ ได้เทาเลย
โอ้ย มึงน่ะกวนไปเบิดละอีอันนี้
มันอยู่ต่ำโพด อยู่เพิ่นออกอยู่นอกอยู่ เออ มันเป็น
คนมาหลายบ่ อีนี่มันยังย่างแฮงหลาย บ่ได้ มันเป็นหัว เป็นหัวอยู่ข้างล่าง เออ มันเป็นหัว เป็นหัวอยู่พี่น้อง
มันจะเป็นเหงาเนาะ
มันต้องเอาแยงมาเอา เอาสวิงมาส่วนเอา
มีสวิงเลยจะได้ปะ
โอ้
มันหักก็ขึ้นหน่อยเดียวเนาะ
นี่ พี่น้อง นี่
<laughs> คักอยู่ที่ห้า
ถ้าวันธรรมดานะคะ จะได้กินมัน ถ้าวันศีลน่ะ มันตาย
แปลก ทำไมมัน
อ่ะ ถือดู
หนาวเนอะเฮ้ย
นี่
เฮ้ย มันเป็นสีมันขึ้นหนาวปะ
แนวมัน แนวมัน มันตายวันศีล
ศีลดับแต่มันหนาวเนาะ ศีลเพ็งมันบ่หนาว งามเลย ขี้เหงื่อบ่ได้มีมั้งไหม เหงื่อบ่ได้มีจิกดี้
มันเป็นหัวอยู่ใต้น้ำพุ่นนะพี่น้อง ถ้ามีสวิงนะ ส่วนเอา ส่วนเอา
เขาไอ้เขี่ยเขี่ยเขี่ยเขาโลด ป้า
มันยากกล้องมึงถือนั่นเนี่ย
นี่ นี่
กูสิเอาคักๆ นี่
มา สบายดีจ้ะพี่น้องค่ะ นางอำมาราก็ลุย ลุยก็ลุยคัก ลุยเนี่ย ลุยขี้ต้มแค่นี้ กลับได้เลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
พี่น้อง
มันเป็นเงา เป็นงูนอยู่เด้อเฮ้ย มันหัก มันแบบว่าเราจับแล้วมันจะแตกเนาะ
จะบอกว่ามีปีกนะคะ
มีดอก เอามาเอาเบิดบ้าน
เออ เพิ่นได้แบบสาวบิดปีกนะ
สบายดีจ้ะพี่น้อง
มันอยู่พื้นน้ำอยู่ติดชีดินเนี่ยพี่น้องเป็นงูนเป็นงูนอยู่มันหักไปว่าเขามีสวิงเขาเขี่ยเขาสวิงรถอันนี้ เอามือหมุนเอามันก็สีได้ยากในจักหน่อย
เพราะมันเป็นเงาอยู่ใต้อันหลังดินนะสิว่าแล้วกันนะนี่
อันเด่นนี่ สีมันก็สีงามเนาะ บ่ได้มีขี้เหงื่อนะคะ นี่งามเท่านะ
อยู่ในเฮือนเขามาก
เอาไปลาบซุ่มแซวหากเคยกระแสตู้เย็น้ไว้ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ผู้ใด
โอ ย มันน่าจะไปหาไปขายเพื่อจะได้กิน <laughs> คันมันเป็นเงานะเพราะว่าเนาะเอาง่ายเนาะเงาใหญ่ๆใหญ่ๆนะ
แบบว่าเป็นงูนเป็นงูนนะเฮ้ยแบบว่า
งูนึงก็พอกินนั่น
คนบ่ได้กลัวนั่นอันนี้คนมันกวนซุมือมันก็ขึ้นบ่ทัน
เอาคู่มือได้นี่นะ มือละสองสาม
อ๋อ ผู้นั้นผู้นี้มาเนาะ
เจ้า
ใครแล้วครับผมเอาไปขายกับบุญนั่นแหละ
เอาบ่ได้เอาหน่อยได้เอาสุกุลกตาเอาไปเพื่อผู้นั้นผู้นี้
เพื่อลูกเพื่อหลานบ่
คือเฮาแหละเอาไปก็ไปเผื่อเฮือนข้างเฮือนนั่นเฮือนนี้
พี่น้อง
ลุยเอาเทานะคะ
ยังไม่ได้กลับค่ะ
แช่ตู้เย็นไว้ก็อยู่ได้ 2-3 มื้อหมดแล้วเพื่อสิละลาบเบิดกันนะ
มาเอาเท้านะ
พุ่นร้อนนะ
บ่แม่นเรามีเท้าเรากินได้นะคะ
มันก็แล้วแต่
ค่ะปลาคอยหัวหอยอีก
หอยไปงมเอาอยู่นานะคะ สิพาลุยหนองอยู่บ่เคยลงหนองแล้วจะคือพาลุยอาบน้ำหนองมื้อนี้ จับทะหอย
<laughs> มือกูมาเมาผัดกูจะลงผัดพลอยกูลง
เรียกมันตายน้ำ
กูออกฮ้อนทุกมื้อนะกูออกฮ้อน
ว่าไปโดดตามโดด
มันหล่อไปทางนั้นนะเจ๊มันหลาย
พี่ทางพี่ปะ
เราบ่มีแนวใส่เนาะ
กับทางหลังพุ่น
บ่มีแนวใส่
พ่ออยู่ปะคะ เหมือนงมลูกไปงมหอยนี่ปะคะ
เราต้องมีแนวใส่เอามานำ เพื่อสิได้กินได้นี่นะ มันต้องซาวใส่อันสวิงใหญ่เนาะสวิงกลมๆ
เคลียร์เขาเคลียร์เขาเนาะ
เกลี่ยขาวเกลี่ยขาวแป๊บเดียวพอ นี่ เขามันเป็นเหงาอยู่นะนี่นะ
อันเด
มันเป็นเหงาอยู่นะนี่
อันนี้เจอเงาใหญ่ก็เป็นสีเด้ ขี่ยาวบีบบีบบีบไม่ออกเสียเขียวได้บีบน้ำแห้งเขียวงาม ลุยเอาเท้าปลมปอมแปมปลมปอมแปมจ้า พี่น้องจ้า เงาบัวแล้วบนนี้นะ หลักลกบัวไปถิ่มลงน้องซะปะ
มือที่สิไปหานางสีก่อนไปเบิ่งผัวนางก่อน
บ่ มึงไปแซวมันก่อนนะให้กูเทือนแล้วว่าสิไปแซวมัน
สิซื้อยาอักเสบไปให้มันอยู่
มึงไปแซวมันก่อนจะไปแซวมัน ยาคลายเสร็จน้ำเด้อให้เด้อ
มึงน่ะปั้นมันจากอันนั้นกูน่ะปั้นทำบ่ได้ขึ้นนะ
ยาคลายเส้นเด้อให้มันนั่น อ้าวมันเผื่อมันนั่งหลายเด้ ปวดขาได้ เพราะมันขึ้นหลายนะ ตอนนี้กินยาคลายเส้น กระดาษบ่อยู่น้ำนางได้ดิเนี่ยกัดนางอยู่น้ำนางจะสิทำได้ นางก็สิ เฮ้อแล้วก็ยิ้มและนางอาย เป็นปกติพวกนางน่ะฉันอีมียังต้องได้แซวกันพี่น้อง โอ้แต่นี่จะเป็นเหงาอยู่เด้อนี่
แต่ก็อินกับนางนะมีความสุขกับนางเขินกับนาง
เห็นนางยิ้มก็ดีใจ
เบิ่งว่านี่ก็เขินกูก็ได้
เขินแทนนางบ่เฮ้ย
เขินเด่นนะ
ว่าผู้บ่าวนางก็บอกว่าหล่อนะเฮ้ย เข้ามาทางตื้นนี่ก็เป็นเหงาอยู่เด้
อย่ามาหลอกเพื่อนฉันตามฆ่านะจ๊ะ
เขาก็จะไปขับมาเบิ่งมึงดอกเฮ้ย
<laughs>
ไปบอกฉันบอกได้บอกเขาเบิ่งคลิปเด้อฉันขู่เธอไว้แล้ว ตามฆ่าจะตามปกป้องเพื่อนฉันตี
ไม่ใช่ตามฆ่าอีสีนะกว่าผัวมัน
เฮ้ยมันมีแฟนมันบอกแต่ดนเลย สีนะ
บอกแต่โดดแล้ว
กูทักก็หูบอกมึงเพิ่น
กูนะคิดว่าเขาข้างเนี่ยพะไบ ดีกันอีกแล้วพะไบ
ผิดกันอีกแล้วแล้วผิดดีกันอีกแล้วเอ ก็คือบักเก่าอะไรผิดจุ คิดไปเองแล้วก็ผิดกัน
คนมโนใจน้อย
เขาบ่อ่านแชทกะ เขาบ่อ่อนขามมือกะ คิดไปทั่วไปที่อะไรแบบนี้
มโนดิ มโนไปเอง
มันมีถั่วหนองบดบ่
ทั่วดีเนาะ
ไปลุยไปเรื่อยๆบ่
เนี่ย
บุญลงทางคุณ
มันมีทั่วน้องนะ
มันก็ลุยไปไวแต่มันบ่หลายบ่ ลุยหนองเอาเท้าพี่น้องเอ้ย เอ็นหลักเผื่อจะได้กินมันนี่ดิ
มันลงมันอยู่ตามนาดินนะพี่น้องมันอยู่ตามนาดินนะเป็นย่อยเป็นย่อย
มันฮักก็ขึ้นน้อยเดียวลองสรุปเบิ่งนะ แปลว่าคนกวนชุมหือหลายเห็นนะ ขัดปะไว้จักอาทิตย์หนึ่งห่วยเป็นเหงาเป็นเหงาเลย
วันศีลหนึ่งมีจักทิศจ้ะ
ศีลหนึ่งมันก็สิเผื่อจะศีลมันก็15 มื้อเผื่อหามื้อ
แม่นบ่
มันเน่าเฉพาะศีลดับ ศีลเพ่งบ่ได้เน่าบ่แม่นติ
ยังเลาะไปทางนั้นนะ
ไปทางคุณ
บ่มีแล้ว
สิเอาไปไว้เลย
ได้หลายเติบเลยเด้ ได้พอลาบอุ้ยลุยคักลุยเนี่ยจนหมดมันเลิกปานนั้นบ่หญิง
มันบ่ฮะมันยังบ่ได้อาบน้ำสองมื้อเลย
หาย่อขึ้นเด้อ
เรื่องนะส่วนมาเท่ามาเท่าน่ะจะอาบน้ำ
เอาเรื่องของเรื่องไม่ได้อยากกินลาบเทา
คันอาบน้ำในห้องน้ำกูมาเฮือนมึงยามใดกู
พี่พอลาบแล้วจ้า
จอกจอกกูอยาก
ให้คนติดเครื่องปั้นน้ำยังก็ซื้อมาเป็นเดือนยังไม่ไปติดเลยเยอะถ้าไก่มาติดให้มันติด ให้ไอ้เวียดแล้วเรายัง เฮ็ดครัวแล้วเดี๋ยวจะสิติดเพิ่นก่อบอนติดแล้วครับเพิ่นมาติดให้
เวียด เขาก็ติดได้เหมือนบ่เวียด
เอากล้วยติดเป็นบ่ได้ยากเคยแค่ปอแต่ท่อเขาแล้วเขาก็ต่อไฟมาซื้อ ต่อแต่เฮาเฮ็ดเฮาต้องก่อปูนบ่อนตั้งมันหั่นเด้ ตั้งเครื่อง ปั่นน้ำนะ โอ้ซ้ำนี่ก็พอลาบแล้วเอ้ยซ้ำสิกินอันนี้ได้กระซ้ำหนึ่งเลยดีก็ได้
เสียสนาม
อุ้ยเกิน
บ่ได้หน่อยนี่ก็ได้ ประมาณกระมังหนึ่งไอ้ซ้ำหนึ่งอันนี้
จะเถิง
โอ้ยเป็นเหงาอยู่จูนไปได้
นี่เป็นเงาอยู่
ลอยได้เขากันนะ
เอาสูตรมันก็ลอยไปตามน้ำเลยน้ำมันแห้งอ่ะเด้ น้ำก็สูบมันไปเดี๋ยวเวลาเฮาทกขาทกอย่างนั้นเด้
มันก็ง่าย
นี
มันก็ล้างต้มน้ำร้อนลวกเนาะ
่ สีมันงาม
เป็นไม้อยากเส้นใหญ่
นิ่ม
ไม้อันเท่าอย่างเกินเท่าอย่าง
เท่าเงาเห็น
บ่พอแล้วบ่
โอ้ซ้ำนะก็ซ้ำสีลาบเลยนะ
นี่เอาไปเอาไป
ข้าอยากได้ไปเผื่อพี่เผื่อน้องก็ได้
บ่ได้เพื่อไปแหละค่ะ
นั่นเด้
แต่ว่ายามเฮ็ดกินนะโหมาเบิดจ้า
เออมันกัดซับนี่มันกัดเป็นกะละมังใหญ่เลยเดี๋ยวมันบ่แม่นน้อยๆ เพื่อเครื่องเพื่อหยังอีก
มาแข่งกันเนาะ
รุยจะรุยวิธีเอาเทาไปลาบจ้ะพี่น้องจ๋า
มันขึ้นน้ำหลังทำไม
นะ
น้องนี่บ่มีหอยแล้ววะ
มีแล้ว
มีบ่
ถ้าไปงมน้องเฮาพอแหละหอยปล่อยลงไปเป็นกระสอบ
ก็ปล่อยวันมาชื่นงมกินเลย
มันมีรอบปล่อยแต่โดนแล้วก็มีปล่อยอย่างแต่ทีละ แล้วก็หอยเอามาแต่บ้านแล้วไปเทลงมาก่อนแล้วก็กูเทแต่ก่อนแต่โดนก็มี หอยเก่ามันก็เห็นจัดเอาไปปวดบ่ไกหลายนึง แล้วปล่อยตั้งแต่มีหน้าใหม่ๆโอ้โห
มีสวิงนี่3-4
นี่
บาทพอเลยนี่
ซ้ำนี่ก็ได้ลาบไปพี่น้องเอ้ยผู้
มีสวิงนี่
สีมันงามๆได้
เนาะ
นี่สีเขียวงามขนาด
มีสวิงนี่แป๊บเดียวพอเลย
เฮาเขี่ยเขาสวิงได้เฮามัน
แสดงเขามานี่เขามีสวิงนะนี่เห็นบ่
เฮาสวิงตรงแล้วเฮาเขี่ยมันก็ไหลไปตามน้ำมันก็ไหลเข้าส้วิงเฮ้ย
โอ ย
เอาสวิงโตแล้วก็เขี่ยเข้าสวิงมันก็ไหลเข้าสวิง แป๊บเดียวมันก็ได้หลาย
ความขยะมันไก่ชนะเครื่องบ่าวในบ้าน
แนวแซ่บ เครื่องหลายแห่งแซ่บ ลุยค่ะลุยแน่แท้ค่ะ
ก็คือไปมึง
มีบอกค่ะ ฮะ
มันมีกล่องบาง
กระซ่างแบบมันพอลาบเลย
ไปทางคนหลาย
ได้แล้วค่ะเกือบเต็มกับตานะคะพี่น้องเป็นเงาเป็นเงาอยากบ่จ้าอาหารสาหร่ายจ้า
กับตา
หากินยากนะคะเนาะปีละเที่ยผู้ใด
จะนอนกับเบิดยาม
ปีละเที่ยหนึ่ง หน้าเบิดมันกับบ่มีนะคะ
บกกวนกันกินแบบนี้ดอก
น้องข้าเจ้านะคะ
มีงัวควาย
งัวควายก็สิลงแล้วก็บ่เกิดพี่น่ะปีหน้าจะพบพ่อกันใหม่เด้อจ้า ถ้ายังบ่แห้งบ่คุ้นก็อาจจะได้มากินอีกค่ะ โอ้ยเขากู้เขาขึ้นเบิดนี่กะ งัวควายลงแหละเพราะเขาเจ้าเกี่ยวหังกันแล้ว จ้ะก็ได้ข้ามห้วยข้ามป่ามานะจ๊ะ บ่ได้ติดตีนบ้านนะคะ อยู่กลางป่าพี่อยู่กลางป่ากลางทุ่งนาครับเจ้าพี่น้อง เท่าพุ้ยก็สิบ่แม่นนะเท่าพุ้ยกับเท่ากินนี่เบิ่งออกจ้ะพี่น้องเท่ากินมันก็สิเป็นเงาเป็นเงาอยู่ ถ้าเท่าพุ้ยมันก็จะพูดหลอกล่ออยู่เนาะ
เฮาสวนบ่ได้ติดมือนะ
เท่าพุ้ยนั่นเนาะ มันยะไปเลย โอ้ยเห็นก่อนทำไมโจทย์อยากกินแกงทำไมโจทย์ ขึ้นเขาลงห้วย จิ ยัง
ปล่อยประคอบก่อน
ปลาติด ปลาติดแหนติดแหเขาจ้ะ
ติดมองขาดครับ
แจ้งลงทั้งลุ่มโอ้ย ทั้งลุ่มก็ยาว
หัวเขากา
มองขาดผู้ใด ปลาข้อติดมองขาดจ้า ลงไปแมบน้ำก่อนนะคะ โอ้ยเลิก น้ำที่นี่เย็นนะ
น้ำห่วยเลย
เย็นแท้เย็นว่าแท้
น้ำร่วยมันก็ต้องเย็นสิครับมันก็เลิกกินนะ
แต่ตอนย่างมาน่ะบ่บอกกู เลิกได้ เนาะมันเป็นตุลุก
ดึกแล้ว
น้ำมาเป็นตะยามหวานตอนนี้เนาะ
โอ้ยบ่ไรปลาคือยังเขาจะได้
เพราะนั้นมันห่วยบดห่อผู้ กับผู้หน้าบดเวิงนี่ลงมา
คือสิได้ป่าเนาะ
โอ้ผู้มันแม่นบดทั้งผู้เวิงบดลงหัวห่อมันลงไปอีกตั้งไกลได้
ข้าเจ้าคือสิได้ป่าคักเนาะนี่เนาะ
ได้แหละ
แล้วเขาตันห่วย
นี่นะลี่ข้าเจ้าคนลี่ข้าเจ้า
มาพี่ต่อ
น้ำเย็นเย็น
มากิน
ไปทางไหนเดี๋ยวนี้
ไปกินกัน
จักทางนะคะ
ถอดเกิบน้ำเด้อ
ร้อนมันเลยไปแซงบอกเป็นตะ
ส่วนมันเขาเจ้าจะ
อันนี้ก็บ่ที่นะบอกงามเป็นตะแยงดอก
ตายหมดแล้ว ตายแหงลงแหงลง
อันนี้เดี๋ยวนะ พอได้ก้นอยู่ดอกเขาก็ได้
ใครก็มันเฮาอยู่แล้ว
ติดสวนผู้อบเราได้สิ
อ่า
มาลำมันแบบสมบูรณ์ครบ ลำมันอ่อนปีก่อน ตรงนี้
ไปพี่ป่ะ
ไป
หมากอันนั้นมันติดใช่ไหม
มาไปเดี๋ยวหมดเนี่ย
มันได้แก่
เก็บได้หมากอันนี้นะ
มันได้แก่มันแก่ปุ๊บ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 ไปนี่
เออเออ
มันได้แก่มันติดติดซะมันแก่เนี่ยหัว
ฮอดถนนเลยจ้ะ เลยก็ได้ โอ้ยหมุนปากมา เปื้อนคือเก่าจ้ะ
ไปล้างน้ำหนองใหญ่สุดแล้ว
โอ้จะไปงมหอยอยู่
เขามาหลักเท้าเขา พอเขาเจ้าเฮ็ดหัวอ้อมไว้ เฮ็ดเฮ็ดดีๆซะคันสิเฮ็ดกะ น้ำบักจับซะ
เขาบ่มีทุนเลย
โอ้บ่เป็นดินเขาเจ้าเด้
เขาอ้อมสวนมันซื่อ
งัวมันกินมันบ่จังอ้อม
เลี้ยงวัวเขากินมัน
เออ สิเมื่อไรจะค่ะพี่น้องจะขามาที่สำหรับพระจากกันนะจ๊ะเกินขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วโดยสวัสดีจ้า
มันถอนกินหัวเลยนะคะ
สบายดีจ้ะพี่น้อง
มันถอนกินหัวเลยนะคะมันนะงัวนะ
แม่นบ่
เออมันลบกินลบกินรถได้
ดึงพวดขึ้นมาแล้วนะ